ช่วงรวมใจไทยหนึ่งเดียวค่ะช่วงนี้เรามาติดตามในเรื่องของการประเมินสภาพจิตใจกำลังพลตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ หน่วยสายแพทย์กองทัพภาคที่สองนะคะได้ส่งทีม เอ็ม เอ็ม แคท ค่ะประเมินสภาพจิตใจกำลังพลที่ปฏิบัติภารกิจนะคะตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาทหารแนวหน้าทุกนายค่ะมีขวัญกำลังใจดีพร้อมปฏิบัติหน้าที่ต่อไปค่ะ กองทัพบกโดยหน่วยสายแพทย์กองทัพภาคที่สองส่งทีมแพทย์ทีม เอ็ม เอ็ม แคท หรือว่าทีมเยียวยาจิตใจค่ะโรงพยาบาลค่ายประจักษ์ศิลปาคมเข้าพื้นที่ทำการประเมินสภาพจิตใจกำลังพลปฏิบัติหน้าที่ราชการสนามในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาหนึ่งฐานปฏิบัติการและทีม เอ็ม เอ็ม แคท โรงพยาบาลค่ายวีรวัฒน์โยธินเข้าพื้นที่ทำการประเมินสภาพจิตใจกำลังพลปฏิบัติหน้าที่ราชการสนามในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาหนึ่งฐานปฏิบัติการจังหวัดสุรินทร์ค่ะโดยพูดคุยให้คำปรึกษาเสริมสร้างความเข้มแข็งทางจิตใจปรับเปลี่ยนความคิดและพฤติกรรมกำลังพลที่เข้ารับการประเมินทั้งหมดอยู่ในเกณฑ์สีเขียวค่ะก็คือมีความเสี่ยงต่ำนะคะพร้อมที่ พร้อมกับการมีการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ด้วยค่ะกำลังพลทุกนายมีขวัญและกำลังใจที่ดีเยี่ยมพร้อมทุ่มเทปฏิบัติหน้าที่เพื่อประเทศชาติอย่างเต็มที่ทั้งนี้นะคะเป็นไปตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกที่ให้ความสำคัญกับความเป็นอยู่ทั้งด้านร่างกายและจิตใจของกำลังพลในพื้นที่ชายแดนเพื่อให้มีความพร้อมในทุกมิติยืนหยัดปกป้องอธิปไตยและความมั่นคงของชาติได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนค่ะ ขณะเดียวกันนะคะทหารพราน ยี่สิบสาม ก็ได้เยี่ยมให้กำลังใจกำลังพลที่บ้านได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ปะทะในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบสาม โดยพันเอกกัญญณัฐชัยโอชะผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบสาม พร้อมด้วยกำลังพลของหน่วยเดินทางเข้าเยี่ยมสิบเอกดาวรุ่งเสนพันธ์และครอบครัวที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะซึ่งเป็นบ้านที่ถูกจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เกรดนะคะประเภทลูกแตกอากาศที่ได้รับความเสียหายมีสะเก็ดระเบิดตามพื้นและผนังบ้านที่วงเป็นวงกว้างได้ให้กำลังใจพร้อมทั้งจัดทีมช่างของหน่วยมาซ่อมแซมและปรับปรุงบ้านโดยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะพร้อมทั้งได้มอบสิ่งของอุปโภคบริโภคยาสามัญประจำบ้านตำราหลวงผ้าห่มที่นอนมุ้งและเงินจำนวนหนึ่งเพื่อช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนในข้างต้นและซื้อสิ่งของที่จำเป็นเพื่อเป็นการดูแลสิทธิและสวัสดิการกำลังพลให้สามารถปฏิบัติภารกิจในแนวหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ มาดูที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวที่จังหวัดอุบลราชธานีกันบ้างค่ะศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานนะคะอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีค่ะก็ได้ลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือประชาชนในศูนย์พักพิงชั่วคราวค่ะ ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีโดยนายภารดาศรีบุญเรืองปลัดอำเภอเดชอุดมได้ลงพื้นที่เพื่อให้การช่วยเหลืออำนวยความสะดวกและดูแลประชาชนที่เข้าพักในศูนย์พักพิงชั่วคราวในพื้นที่อำเภอเดชอุดมพร้อมทั้งนำอาหารปรุงสุกจากกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอุบลราชธานีมอบให้แก่ผู้เข้าพักในศูนย์พักพิงเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและสร้างขวัญกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ